เฮ้ยพวกมึงเสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวไหนกันดีวะ
ไปทะเลไหม
เออกูว่าก็ดีนะ
โอ้ ว่าไม่อยากไปทะเลว่ะอยากไปแบบป่าไม้อ่ะ
เออป่าไม้ก็ดี
เอ้ย ที่มันฮิตถ่ายใน TikTok ปะ
ช่วงนี้ฝนตก เออ
ถ่ายรูปสวยๆอ่ะที่มันมีน้ำไหลอ่ะ
เออ เออช่วงนี้ฝนตกแบบ
งั้น กูว่าเสาร์อาทิตย์นี้ไป
ป่าไม้อุดมสมบูรณ์
เออแล้วเราจะไปที่ไหนดี ตรงบ้านไอ้โบนัสไหม
มี ใช่กูเห็นบ้านตรงบ้านโบนัสอะสวยมาก
เออได้บ้านกู
แต่กูยังไม่เคยไปเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพา
เดี๋ยวกูพาไปกู
บ้าน
ไป
เคยไป
กูอยู่ไกลโอเค
มีน้ำตกด้วยว่ะ
ไปเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกูแต่งตัวเสร็จแล้วกูโทรหาพวกมึงเลย
ใช่ ได้ได้
โอเคเดี๋ยวกูขับรถมา
โอเคดิว ครับเฮ้ยมึงนี่ก็เกือบ10 โมงแล้วไงนุ่นยังไม่มาอีกอ่ะโอ้โหโคตรนานเลย
เออว่ะพี่อะรอนานละแม่ง
เออนู่นไงมาแล้วน่ะ ทำไมมึงมาช้าจังวะ
โอ้ยกูกินข้าวที่บ้านตั้งนานกว่าจะได้มา
ไปเลยป่ะนี่จะ10 โมงจะ11 โมงละ ไปเลย
ไปดีกว่าปะ
ถึงนู่นพอดีแหละป้า
ตอนนี้แหละแสงกำลังสวย
เอ้ยช่วงนี้ร้อนเงินว่ะไปหาตัดไม้กันไหม
ไปดิ
แล้วก็เดิน เนี่ยชอบแบบตัดไม้แบบ
เย็นดีเนาะ
เออรู้งี้กูมาตั้งนานแล้ว
ดอกไม้สวยว่ะ
อากาศสดชื่นเลย
โคตรเย็นอ่ะ
ไปหาที่นั่งกันไหม
ก็ดิไปกูก็เริ่มเมื่อยแล้ว
ไปหาที่ถ่ายรูปไหมอยากถ่ายรูป
เออไป
ถ่ายบริสุทธิ์เกิน
เฮ้ยเฮียต้นบุกกับต้นกระแท่งนี่หว่ามันกินได้ไหมวะ
เออ เฮ้ยมันกินได้ทั้งสองต้นเลยนะเว้ย
กินได้เหรอ
อันเนี้ยต้นกระแท่งส่วนเนี้ยต้นบุบแต่ว่าต้นบุบอ่ะมันจะคันๆหน่อยมันต้องเอาไปล้างว่ะ ต้มแล้วก็ล้าง ส่วนอันเนี้ยมันสามารถกินได้เลยเฮ้ยไม่ดิมันต้องสามารถต้มแล้วกินได้เลย
เออกูก็ว่าถ้ากินได้เลยกูว่าคงคันปากอะ
แล้วเรากลับบ้านไหม
เออ มึงจะเอากลับเหรอมันคันนะเว้ย
อันนู้นไง
เออ
เอาไปต้มกิน
เฮ้ยแต่ที่สวนพ่อกูมีเดี๋ยวกูบอกให้พ่อกูฝากมึงก็ได้
เออกูยังไม่เคยกินเลย
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนตัดไม้
เฮ้ยมาตัดอย่างนี้ได้ไงพื้นที่สัตว์ป่า
เอ้ย ทำไมพวกเธอทำอย่างนี้อ่ะ
เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าทำร้ายป่า
หยุด ทำลายป่าไม่ดีนะรู้ไหมว่าป่าเป็นชีวิตของพวกเราเลยนะ
ถ้าเราไม่มีป่า
ใช่
แล้วทำไมอะ
ถ้าเราไม่มีป่าเราก็ไม่มีออกซิเจนสิ
เออทำไมพวกเธอทำอะไรไม่รู้จักกินพวกเธอจะเอาไม้ไปทำอะไร
น้ำแข็งขั้วโลกละลายเพราะพวกที่ตัดไม้นั่นแหละ
แล้วรู้ไหม
ก็ไม่มีตังค์ก็จะเอาไปขายไง
ทำไมไม่หางานอย่างอื่นทำ
งานอื่นมีตั้งแยะ
สุจริตอะ
ก็เขาไม่รัก
เออก็ไปหางานประจำทำสิทำไมเธอต้องมาตัดไม้ทำลายป่าแบบนี้ด้วย
โอ๊ย ขายออนไลน์ก็ได้มั้ง
เก็บเห็ดไปขายอะ กุหลาบสวยจัง พวกมึงดูกูเจอดอกกุหลาบด้วย
มึงไปเอามาจากไหน
ไปเด็ดมาจากตรงนั้น
แล้วมึงไปเด็ดทำไมเขาอนุรักษ์ป่ามึงยังจะไปทำลายมันอีกดอกไม้สวยงามมึงไปเด็ดมาทำไม
ก็กูอยากถ่ายรูปอ่ะ
เออกูให้มึงดอกหนึ่ง
ดอกเดียวเนาะ
เออ ไปพวกมึงไปปลูกป่ากับพวกกูปะทดแทนที่พวกมึงไปตัดไม้ตัดป่าเมื่อกี้
เออ ทำอะไรไม่รู้เรื่องไปปลูกป่ากับกูเลย
ไปไปปลูกป่ากัน
เออเออก็ได้
สวยเนาะ
แม่ง จะออกลูกแล้วปลูกแป๊บเดียวเอง
น่ากินเนาะ